สวัสดีจ้า พาเข้าครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าทำกินง่ายๆในต่างแดนนะคะ วันนี้จะทำไก่ผัดพริกแกงถั่วนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงที่เตรียมเอาไว้ในภาษาไทยและภาษาสวีดิชมีดังนี้นะคะ เนื้อไก่ kycklingfilé grönbönor ถั่วฝักยาวสีเขียวนะคะ ปาปริก้า พริกหวาน röd curry พริกแกงแดงตามด้วยกะปินะคะ olja น้ำมัน socker น้ำตาล fisk salt น้ำปลานะคะ แล้วก็ชูรสค่ะ มี vitlök กระเทียมตามด้วยใบมะกรูดนะคะ เปิดไฟตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ Olja พริกแกงแดงและกะปิจ้ะเราจะผัดให้หอมนะคะ ผิวมะกรูดแห้งค่ะ ใส่แทนกระเทียมนะคะ กระเทียมไม่เกี่ยวจ้ะวางผิด ผิวมะกรูดแห้งจากเมืองไทยจ้ะคั่วพริกแกงหอมแล้วนะคะ จากนี้เราก็ใส่ไก่ค่ะ น้ำปลาค่ะ นิดหน่อยเนาะน้ำมันหอยค่ะ ชูรสค่ะ ใครไม่ทานชูรสก็ใส่รสดีได้นะคะ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรจ้ะตำรวจไม่จับคั่วให้เหลืองนะพริกไทยดำค่ะ svartpeppar หอมผิวมะกรูดจ้ะ ไก่สุกแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ หอมจะใส่สองช้อนนะคะ ผัดแบบนี้ก็จะตัดหวานจ้ะชิมค่ะ อืมรสเข้มข้นเลย ใส่ถั่วจ้า อันนี้เป็นถั่วแช่แข็งนะคะ สีสันเริ่มมา เดี๋ยวถั่วเขาก็จะออกน้ำนิดๆนะคะ เพราะว่าเป็นถั่ว ในในช่องฟิตจ้ะ ฮัลโหล älskling Ska åka nu eller? <laughs> Inte färdigt พี่น้องจ๋า คุณเลมโบ้ถามว่าที่รักคุณเรียบร้อยหรือยัง แกจะออกไปตลาดจ้ะแต่ว่าแกจะเอาโทรศัพท์ของผักกาดหอมไปใช้แอปแอปของเอ่อซื้อกาแฟราคาถูกจ้ะ หอมเลยบอกว่าทำคลิปอยู่ ตอนแรกแกชวนไปด้วยจ้ะฝนฟ้าตกพี่น้องแล้วหอมก็จะเก็บระเบียงหน้าบ้านด้วยเดี๋ยวญาติจะมารวมตัวกันนะคะ พรุ่งนี้จ้ะ มาเพราะว่าน้องออร่อนอ้อนอยากมาทานข้าวเหนียวพี่น้อง ใส่พริกหวานค่ะ ใบมะกรูดนะคะ คือ ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนี้แหละจ้ะทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะถ่ายรูปถ่ายคลิปตัดต่อส่งคลิป เฟซบุ๊ก โทรศัพท์ทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์ตัวเดียวนี้แหละค่ะเพราะว่า ผักกาดหอม เล่นคอมพิวเตอร์ไม่เป็น แล้วคุณเลมโบ้ก็ไม่มีค่ะน่าจะเป็นบ้านบ้านเดียวในยุโรปหรือ บ้านเดียวในเมืองไทยแหละที่ไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ ค่ะ อะไรมีได้แต่คอมพิวเตอร์ไม่มีเพราะว่าแกบอกว่าแกเล่นไม่เป็นแล้วแกก็ใช้ทางโทรศัพท์เหมือนกันจ้ะ น้องออร่อนอ้อนมาทานข้าวเหนียว ก็เลยครอบครัวมารวมตัวกันในวันนี้ ก็เลยต้องเตรียมเก็บกวาดบ้านช่องค่ะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ มีเมนูในใจแล้ว <laughs> ก็เลยให้คุณแลมโบ้ไป จับจ่ายวัตถุดิบจ้า ออร่อนไปโรงเรียนอ้อนทานข้าวเหนียวกับคุณครูบอกว่าจะมาทานข้าวเหนียวกับบ้านวลี อืมถูกผิวมะกรูดพอดีอร่อยมากพี่น้องปิดไฟเลย ต้มกะทิถั่วดำจ้ะ น้ำอุ่นจ้ะ มาจ้าพี่น้องจ๋าตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ทานให้ชมแล้ว คุณเลมโบ้เข้าไปเอาฟืนลงจากรถจ้ะแกได้ไม้มาจากบริษัท อืม อร่อยจ้า อืม อืม ใบมะกรูดจ้ะ วางกระเทียมไว้เฉยเลย <laughs> ตั้งใจว่าจะวางผิวมะกรูดจ้ะผิวมะกรูดแห้ง ฝนตกจ้ะ พริกหวานมี แพ็คหนึ่งมีสามเม็ดเม็ดใหญ่ๆอย่างที่มาใส่นะมีสีแดงสีเขียว แล้วก็สีสีเหลืองน่ะ ว่าจะเอาสีแดงมาใส่ ปรากฏว่า สีเหลืองเนี่ยเขาจะ เริ่มเริ่มนิ่ม <laughs> นิ่มแต่ไม่เน่าจ้ะ ก็เลยเอาสีเหลืองมาทำก่อน น้องออร่อนเป็นเด็กน้อยฝรั่งที่ชอบทานข้าวเหนียวมากพี่น้องจ๋า แม่เขาบอกว่า ไปถามคุณครูว่าจะทานข้าวเหนียวอยากทานข้าวเหนียว <laughs> ครูก็เลยถามแม่ว่าเอ๊ะข้าวเหนียวนี่มาได้ยังไง แม่น้องออรอนบอกว่า บ้านคุณตา น้องออรอนมีข้าวเหนียว แล้ว สามีเขาก็ส่งวิดีโอของออรอนกำลังทานข้าวเหนียวตอนที่ให้ไว้ในวันคล้ายวันเกิดของ สามีอาจารย์ ออรอนบอกว่า fantastic fina och gott klibbigt fantastic ก็คือทึ่ง fina ก็คือมันสวยงาม mycket gott คืออร่อยมาก klibbigt คือข้าวเหนียว รวมๆแล้วมันน่าทึ่งมันอร่อยและสวยงามมากข้าวเหนียวพี่น้องฟังนะเด็กฝรั่งพูดแบบเนี้ย ภูมิใจ <laughs> ไม่ค่อยทำขนมน้ำน้ำอะไรพวกให้เขาทานเพราะว่า หลีกเลี่ยงการเป็นน้ำตาลก็ดีเพราะว่าคุณย่าเป็นเบาหวานคุณเลมโบ้ก็เป็นเบาหวานจ้ะ อืม อร่อยมากจ้ะพี่น้องจ๋า อ๋อ ถอยมาหน่อย ถอยห่างอีกนิดอีกนิดนะอ่าแหละ อือ อร่อยมาก ทำไม่มากจ้ะทำแค่พออยากจะทานเพราะว่า ใช้กะทิแค่สองร้อยมิลลิลิตรพี่น้องกะทิกล่องเล็กๆ ได้ถั่วดำมาจากร้าน ขายของไทยวันก่อน แช่น้ำ ให้ เปลือกเขาปริๆนิดนึงประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงอะ นำมาล้างให้สะอาดจ้ะ แล้วก็นำมาต้มต้มให้เปื่อย เทน้ำออก แล้วก็ใส่กะทิ ลงไปจ้ะ พอกะทิเดือดเราก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือนิดหน่อย จบ <laughs> ไม่ได้ทำข้าวเหนียวมูนใส่นะคะมันยุ่งยากจ้ะ อืมหอมก็เลย ใส่ข้าวเหนียวธรรมดาจ้ะทานเองแต่ไม่ได้ลงคลิปนะ ถ้าลงคลิปเดี๋ยวก็โดนบ่นอีกว่าทำไม ทำไมถึงใส่ข้าวเหนียวธรรมดา อือหือ หวานมันฉันและเธออร่อยจัง ถั่วดำ เนี่ยจ้ะเป็นการระบาย เป็นการระบายกะทิจ้ะพี่น้อง <laughs> ไม่รู้ของอะไรของไทยของอะไรก็ ไม่รู้ของจากที่ไหนบ้างจ้ะขอให้เป็นกะทิอร่อยหมด อืม หนึ่ง <laughs> สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดู ซื้อเยอะเกิน ติดพันมัน กรุบกรุบ <laughs> อืม ส่วนมากก็จะซื้อมาใส่ข้าวต้มผัดจ้ะ อืม อะไรจ้ะ อิ่มจังตังอยู่ครบอีกแล้ว จ้ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามมาเข้าครัวทำกินง่ายๆ ในครัวต่างแดนไปพร้อมๆกันจ้ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า